สวัสดีครับมาชมกันต่อนะครับ เดี๋ยวพามาดู บรรยากาศหลังจากขึ้นมาจากโหลมได้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศของการใส่โซ่ครับ สำหรับเจ้า Hitachi อี เอ็กซ์ สองร้อย ทีมงานเสียบปื้มคันนี้ นะครับโดยการ ช่วยเหลือของ เสียแซกนะครับโกเบ เอส เค สองร้อย เดี๋ยวให้เสียแซกนะครับจับโซ่ยัดใส่ให้ ใส่กันอยู่ปากหลุมนี่แหละครับ ตัวน้อยอยู่ใส่ป่า ที่นี่ บ้านแก่นเจริญนะครับตำบลพระครู อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ มีโซ่อยู่กับ ติดอยู่กับใบแท็ก วันนี้ดุเดือดทั้งวันเลย พี่กินข้าวยังพี่ได้กินข้าวไหมนี่
กินก่อนปลาตอน
บอก ข้าวเที่ยงนี่ผมไม่ได้กินเลย <laughs> กินไม่ได้ดุเดือด ลุ้นกันจนแบบ ลืมข้าวลืมน้ำกันเลยครับงานนี้
ไป
ฝั่งล้อนำนะครับอยู่ด้านนี้ ฝั่งของตัว sprocket นี่อยู่ด้านฝั่งนู้นแล้วครับ ตักลำบากหน่อยครับ ลำบากหน่อยครับเพราะว่าพื้นที่นี้ค่อนข้างเละ เละก็ใส่กันเละๆนี่นะครับ โอ้ เอาละ เริ่มเข้าร่องเข้ารอยแล้วครับ โอ้เละแล้วครับตรงนี้
ไม่น่าได้แล้ว
<laughs> เละแล้วพี่
ใส่ที่เลยดีวะ
ฮะ มันเดินไม่ได้เลย มันเดินข้างเดียวไม่ได้เลย แรงไม่มี โอ้เละครับเละ โอ้ดูสิครับเละเลยครับ ตักวางเข้ามาใหม่ ฮะ
นี่ไฟซื้อดิพี่ นี่ไฟซื้อนี่
ฮะ
ไฟซื้อ
จักเดียว
ไฟซื้อนี่ ตัดเลยเอาว่างเลย
อ้าวลองงัดใส่ดู มันจมนะแต่เดี๋ยวเพิ่มเอ่อเสียปื้ม
จมนะ
มันจะจมมันจะจม
ฝั่งนู้นน่ะ มันจะลงทั้งคู่อีก
ห้ามขยับยังไม่ขึ้นเลยนะ
ผมว่าออกจากนี่ไม่ได้ก่อนดีกว่า ใส่ตรงนี้ไม่ได้หรอ
ถ้าไม่ใส่ล้อมันไปยากเลย ถ้าใส่ล้อกับพยางไปหันได้ครับเพิ่มเอานี่เลย ไม้ก็เตรียมมาแล้ว
เนี่ยมันลงไปเรื่อยๆแล้วนี่
อ่าลงอีกแล้วนะ สามารถโซ่แล้วยกขึ้นใส่ได้บ่ อันนี้มันขอบ่ได้เต็มที่
แถวข้างนี่มันบ่มีน้ำ ฟันซี่สุดท้ายหายครับ ก็เลยเกี่ยวไม่ได้
ใส่ได้หรือว่าเปลี่ยน เอาสองร้อยมาลากไปฝั่งนี้ได้ไหม
มันเมื่อยแล้ว
ลงมาแล้ว
ใส่ผ้าใบยกเอาบ่
เอาเราเปลี่ยนโชเฟอร์ดูไหม เผื่อขึ้นได้ไอ้เผื่อใส่ได้เอา
กลัวมันจะจมอีกนะ
น่าจะลองไม้ไว้ก่อน
เอาไม้มาลองก่อนไหมล่ะ
มันไม่อยากไปตามมือเจ้า
ถ้าเจอดาบสองนี่มันจะยุ่ง
พอขับคันนี้แล้วจะรู้สึก
เด้งเยกเนี่ย เยกเยก
เนี่ย
มันมาไปตามมือใช่ไหม ต้องเอาใจมันจังหน่อย
มันจะจมอีกละ
แซกแซก ดูสิครับ
โจมอีกเนี่ย
เอาขนาดนี้แหละงัดขึ้นเลยทีนี้ งัดขนาดงัดขึ้นหลังแล้วก็ตัวนี้กระดกขึ้นเลยได้บ่ เอาขนาดงัดลอยขนาดนี้กระดกถีบขึ้นเลย
เอานั่นเข้าแล้วเข้าแล้ว
งานเข้า
มีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสจะจมอีก ในเวลาเดียวกันครับ ดินนั้นน่วมหมดแล้วครับ โอ้ดับคามืออีกแล้ว รถมันสั่งไม่ได้นะเนี่ยเสียแซก
เอาคันนั้นดึงเขา เอาคันนั้นกอเขาเลยน่ะนะ
มันแข็งจังวะ
เข้าแล้วเข้าแล้วแซก
เอาแล้วเอาแล้ว
แซก ว้าว
เอาแล้วเอาแล้ว
เข้าแล้ว คำคำคำ โอ้
เอาแล้วมันเอาแล้ว
เอาแล้วขามขึ้นขามขึ้น แบตเตอรี่ก็จะหมด โอ้ เนี่ยครับมันเริ่มลงไปอีกแล้วนะครับเริ่มจะติดลมอีกแล้วนะครับ โอ้เสียวเหลือเกิน โอ้ล่อไปล่อมา ลงไปเรื่อยแล้วครับ เริ่มต่ำลงเรื่อยๆแล้วรถตอนนี้ ฮะ มันจะไปใส่ละบัดนี้
ไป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 ข้าง นี่จอดผมขวามันไปลงทาง
นี่นี่มันมันสิโอเคแล้วนี่ ลองลองมึงลองมึงรอบนี้บ่ ฮะ
ตัวตัวมือตัว
ให้เขาให้เขาค้ำขึ้นเจ้ากับยางมาซื้อนี่ค่อยๆดันเขา เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่มันค้างตัวเฟรมไว้แล้ว อย่าเห็นแห้งเห็นค่อยๆ
มันมันมันท่อนอยู่หลายทางใต้
ฮะ
พี่รอน้ำอยู่พี่เนาะ
รอดนะพี่จมอีกแล้ว
โอ้แล้วมีแหง
เอาจะลองข้ามเมืองขันมันตกขันมันตกกัน ใช่ใช่แผนไหมแต่ขันมันบ่ตกเฮ็ดคือข่อยว่า ฮะ <laughs> โอ้ต้นไม้ต้นไม้ <laughs> เอาเอา <laughs>
เพิ่มข้ามขึ้นอย่างเดียว นี่ วน ข้ามรถไว้ไหมเพื่อน นี่ ข้ามรถไว้
โอ้เละเลยครับ เอาละ เข้า sprocket แล้วครับ ขยับเดินมา ไล่เลยทีนี้ อ้าว โอ้โดนข้างล่างด้วย เอาไงเสียแซก
ยาย เอาต้นนี้ออกไหมขยับมาแถวนี้ เอาต้นนี้ออกไหม
ฮะ
เอาออกไหมต้นนี้ จะได้ขยับรถไปนู่นนี้ได้
เสียเพิ่ม มันยางไปข้างไหนข้างหนึ่งได้บ่ ไปทางคุณมึง มันจมแล้วมันจมแล้วมันบ่ไปหรอก นี่ครับมันจมอีกแล้วนะครับ ทำไปทำมานี่เรียบร้อย ดาบสอง ดาบสองจะเกิดหรือเปล่าพี่ นะพี่ไม่ต้องกลับบ้านแล้วมั้งวันนี้
ก็กลับเลย
<laughs> อ้าวเกี่ยวกันอีกแล้ว
ลากลากก็หมดแล้ว
เอาเอา
เดี๋ยวดับดับ
พอพอพอ ไปวะ มันขยับอยู่สิ
ฮะ เรียกลากไปไหม
ลากไปไหน
ลาก
ลากไปนู่นมันเข้าป่าไปเรื่อยนะพี่ ลากไปนี่ไม่ดีป่ะฮะ ลากขึ้นฝั่งเลยไหมน่ะเอา
ก็ลากขึ้นฝั่งกันแหละ
เนาะป๋า ลากไปเลยนะขึ้นฝั่งไปเลย
ลากออกเลย
โอ้นั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้ว
เอาออกเลยตัวเนี้ย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ลากออกเลย
อ้าวล่อต้นยางแล้วครับ หมดหลายต้นแล้วต้นยางพารา เอายังไงคุยกันดีๆเด้อ
ลองลองไม่ละลากขึ้นพี่เลย ลากมาเหมือนเป็นแกนนี่
เอาคุยกันคุยกันสองคนเดี๋ยวจากไหน
ไปทางนั้นไม่ได้จมเจ๊
อ่า คุยกันก่อนคุยกันก่อน
เนี่ยไม่ห้องเลยละ
คนขับสองคนคุยกันเลยปรึกษากัน
โอ้ยมันสิบูดไปหยังให้มันลมไปหยัง
ดับ นี่เขาคุยกันสองคนนะครับ ตูดติดดินแล้วนะครับ โอ้แบตหมดแล้วพี่น้อง โทรศัพท์ผมแบตหมดแล้วครับ เดี๋ยวขอ สลับสับเปลี่ยน เครื่องก่อนนะครับหยุด คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ